สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 23 กุมภานะคะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะในคาบติวของเรา หนังสือนะคะ RT อยู่ที่คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนัดนักเรียนนะคะ นัดผู้ปกครองมารับหนังสือ RT นะลูกนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะช่วงนี้เราติวกับหนังสืออ่านออกเขียนได้ก่อนนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำอะไรคำต่อไปนี้ขึ้นต้นด้วยอักษรชนิดใด แยกเขียนลงในตารางด้านล่างให้ถูกต้อง เขียนลงในตารางด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันที่อักษรกลางก่อน อักษรกลางคืออะไรนะ ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่งใช่ไหมคะ อักษรสูง ผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน อักษรต่ำงูใหญ่นอนยิงฟันอยู่ณริมวัดโมลีโลกพ่อค้าชาวไทยซื้อนกฮูกใช่ไหมคะอ่ะโอเคเราจะเริ่มจากอักษรกลางก่อนลูก เพราะว่าอักษรกลางเนี่ยง่ายที่สุดเราจำกันได้แล้วนะคะ ไก่จับตาดูนะคะไก่เห็นไหมคะก้างเนี่ยเขาเอาคำว่าก้างมาเขียน เพราะว่าไก่ใช่ไหมคะ ไก่กับก้าง มีกอเหมือนกันนะคะ ไก่มีอีกไหมไก่มีไก่อีกไหมนี่ไงคะไก่ไก่เราก็มาเขียนแบบนี้กออาวกาไม่ไก่ มีไก่อีกไหมมีไก่อีกไหมไม่มีแล้วจับจอจานมีไหมจอจานจับจอจานไม่เห็นเลยเนาะจับตานี่ไงตาคุณครูเจอตาแล้วจับตาตาก็คือตอเต่าใช่ไหมคะจับตามีตอเต่าอีกไหมมีตอเต่าอีกไหมตาดูไก่จับตาดูดูนี่ไงครูเจอดอเด็กแล้วไก่จับตาดูดออามอดามไม้โทด้ามไก่จับตาดูมีอีกไหมคะดอเด็กนี่ไงไก่จับตาดูเด็กเด็กนะคะดอเด็กหรือดอชดานะคะตอเต่าหรือตอปะตักนะคะเด็กเต้นบนบอใบไม้มีไหมนี่ไงบอใบไม้บนบนมีบนอีกไหมคะมีบอใบไม้อีกไหมลูกไม่มีแล้วเนาะปากนี่ไงปากปอปลานะคะปอปลาก็คือปากก็ป้ายได้คำว่าป้ายมา ปาก มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว เอาต่อไปโอ่ง นี่ไงไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่ง ได้คำว่าอ่างมานะ สำหรับอักษรสูงก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกก็ท่องเลยผีฝากถ้วยข้าวสวยให้ฉัน นี่ไงคะ ผีเราหาผีก่อนนะ ผีผอพึ่งมีไหม ไม่มีเลยเนาะ ผี ฝาก ฝาก ฝอฝา ฝอฝา นี่ไง ฝากนะคะ อันนี้ข้าว อันนี้เขาข้าวเขาเขียนไว้แล้ว ตรงนี้ ฝาก อ๋อ นี่ไงผี คุณเจอผีแล้ว นี่ไงผีอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะลูก นี่ผีอยู่ตรงนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวครูเขียนผีก่อนนะ ผีก็คือผอพึ่งคำว่าผ่านใช่ไหมคะ ผี แล้วก็มีคำว่าฝากด้วยใช่ไหมคะ ฝากก็ฝอฝา ได้คำว่าฝ้ายมานะคะ ฝอฝา ผีฝากถ้วย นี่ไงถ้วย ข้าวนี่ไงข้าวเลยนี่ข้าว สวย นี่สอเสือ ให้ ให้ เห็นไหมคะ ฉัน ฉัน ชอชิง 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 ไม่มีนะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอักษรต่ำนะลูกนะ เราแยกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะนี้เด็กๆทำด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้หน้านี้นะคะ หน้านี้เดี๋ยวให้เด็กๆหัดอ่านให้คล่องเลยนะลูกนะ หัดอ่านให้คล่องเลย อ่านตรงนี้ให้คล่องนะ ตรงนี้เดี๋ยวลูกเอาหนังสืออ่านออกเขียนได้มา แล้วก็ทำดอกจันตรงนี้ไว้นะคะ ทำดอกจันตรงนี้ไว้นะ แล้วก็บอกว่าอัดคลิปอ่าน อัดคลิปอ่านให้ครูใยไหมฟังนะ เดี๋ยวพอลูกทำงานเสร็จแล้วลูกอัดคลิปตรงนี้อ่านให้ครูใยไหมฟังเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่สะกดละ โอเคไหม เราไม่สะกดแล้วเนาะ เดี๋ยวลูกอ่านได้เลยนะคะ แล้วลูกเอาคำเนี่ยมาเติมตรงนี้ ทำหน้านี้ให้เรียบร้อยนะ ส่วนหน้านี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อ่านคำตรงนี้ แล้วก็ให้ดูว่ารูปตรงไหนนะ นี่ไง คำนี้คำว่าอะไรคะ พายเรือ นี่ไง รูปพายเรือ เราก็เขียนจอจานตรงนี้ โอเคนะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้เขาเอาคำมาสลับกันมัวตัวไปหมดเลย เด็กๆนะคะ มีหน้าที่นำคำพวกนี้มาเรียงใหม่ เห็นไหมคะ มาเรียงใหม่ให้ถูกต้อง นี่เขาเอาคำมาลอยละลิ้วลอย มัวตัวแล้วนะคะ เด็กๆช่วยเขาหน่อยนะคะ ช่วยเอาคำมาเขียนใหม่ มาเรียงใหม่ให้ถูกต้องด้วยนะ ต่อไปหน้าต่อไป อันนี้เราเคยทำกันมาแล้วนะคะ เราก็อ่านด้านบนก่อน เราอ่านด้านบนก่อน พอเราอ่านด้านบนเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เอาคำจากด้านบนเนี่ยมาเติมด้านล่างให้ถูกต้องเนาะ ส่วนด้านล่างนะคะ วิเคราะห์ คิดวิเคราะห์เลือกข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพก็เหมือนเดิม ลูกอ่านอันนี้ไปเนาะ พออ่านอันนี้ไปแล้วลูกก็มาดูซิภาพไหนตรงกับคำที่เราอ่าน แล้วก็เขียนให้สวยนะคะ เมื่อกี้เราอ่านตรงข้างบนที่คุณครูบอกให้ลูกทำสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกต้องอัดคลิปอ่านหน้านี้ให้คุณครูฟังด้วย วงกลมหน้านี้เอาไว้นะคะ แล้วบอกว่าอัดคลิป เขียนไว้เลยค่ะ อัดคลิปหน้านี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกับคุณครูก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่เด็กๆจะอัดคลิป กวางโง่ กวาง ทาง เสือดาว ข้ามน้ำ เถาวัลย์ เราไม่สะกดแล้วนะ ยังมีกวางตัวหนึ่ง มันลัดเลาะไปตามทางในป่า พอผ่านแม่น้ำ มันก็เจอเงาตัวมันในน้ำ กวางดูเขาอันสวยงามก็ว่า เข้าทีดีแท้ๆ แต่ขาทั้งสี่นั่นสิ ช่างไม่น่าดูเอาเสียเลย ขณะนั้นมีเสือดาวเข้ามาใกล้ๆ กวางหันไปดู มันรีบหนีข้ามน้ำเข้าไปในป่ารก เขาทั้งสองไปพันกับเถาวัลย์ รั้งตัวมันไว้ จะหนีต่อไปก็ไม่ได้ กวางรู้ตัวว่ามันช่างโง่แท้ๆ ถึงเวลานี้เขางามก็ไม่สำคัญ ขาทั้งสี่สำคัญกว่า เดี๋ยวลูกอ่านหน้านี้ให้คุณครูฟังด้วยนะคะ มี2หน้านะ อ่านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมอัดคลิปนะ หัดอ่านให้คล่องแล้วก็อัดคลิป เสร็จแล้วก็มาทำหน้านี้ด้วยกันนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะ คำศัพท์ความหมายเลือกคำที่กำหนดให้แล้วเติมใต้ภาพให้ถูกต้องคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ ลูกพยายามอ่านนะคะ อ่านไม่ได้ก็สะกดเอานะคะ ถ้ายังอ่านไม่เก่งก็สะกดเอานะคะ ใครอ่านเก่งแล้วก็เขียนด้านล่างได้เลย เขียนให้สวยๆนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการจับใจความนะคะ อ่านเรื่องกวางโง่เมื่อกี้ แล้วก็เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เราก็ดูว่าข้อที่1เขาถามว่าอะไร กวางอาศัยอยู่ในอะไร ใน เขียนลงมานะคะ เขียนลงมา มี5ข้อนะตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าต่อไปนะคะ คิดวิเคราะห์นะคะ โดยการเติมเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายผิดหลังข้อความต่อไปนี้ เรามาลองดูข้อแรกกันนะ กวางอาศัยอยู่ในบ้าน ใช่ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ เขาอยู่ในป่าใช่ไหมคะ แล้วเป็นยังไง เป็นป่าที่เป็นยังไงด้วย เขาอาศัยอยู่ในป่านะคะ ป่าลึกไหมเขาไม่ได้บอกนะ เขาบอกว่าอาศัยอยู่ในป่า โอเค กวางเจอช้างริมแม่น้ำ โอ้ยครูว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ช้างแล้วใช่ไหมคะเราก็กาผิดแบบนี้ โอเคนะคะ กากบาท แล้วก็แต่งประโยคนำคำที่กำหนดให้มาเรียบเรียงใหม่ให้ได้ใจความนะคะ เขาสลับกันอีกแล้ว เขาสลับเขาแกล้งเด็กอีกแล้ว เด็กๆก็ช่วยกันนะคะนำคำที่เขาสลับกันเนี่ยมาแต่งใหม่ให้ถูกต้องนะคะ มาเรียงใหม่ให้ถูกต้องนะ แล้วก็สุดท้ายเรามาอ่านคำคล้องจองกันนะคะมาเลย ชาลีมีมะดัน ชาลีมีมะดัน เธอและฉันมีมันเผา สีฟันกันเบาๆ ปิติเอาถังน้ำมา แม่จะทำน้ำปั่น พ่อจะปั้นตัวโลมา เสื้อกั๊กเธอเข้าท่า เขาปั่นมา5 นาทีถ้าเกิดว่าลูกยังอ่านไม่คล่องนะคะ ก็ให้ลูกกดหยุดคลิปนะคะ เวลาคุณครูอ่านลูกก็กดหยุดคลิปแล้วลูกก็อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะอันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ ที่คุณครูจะให้ลูกอัดคลิป เพราะฉะนั้นอัดคลิปมี3หน้านะคะ มีหน้าที่ 96เดี๋ยวคุณครูย้อนให้ดูนะ มีหน้า 96 นะ 93 นี่ก็คือหน้านี้เนาะ 93 เรื่องกวางโง่นะคะ แล้วก็มีหัดอ่านให้คล่องตรงนี้นะคะ นี่ 3 จุดนะคะ หน้า 90 3 จุดนี้นะคะ ลูกอัดคลิปนะคะ ไม่ต้องสะกดแล้วนะ ตอนนี้เราไม่สะกดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะอ่านแบบไม่สะกดกันละนะคะ ตรงนี้นะ โอเค งานในคาบติวมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ สำหรับคาบติววันนี้บ๊ายบาย。